สำหรับปีนี้นั้น ผมเองอยากจะใคร่ขออนุญาต กราบเรียนเชิญเชิญชวนนะครับพี่น้องผู้มีจิตศรัทธาต่อองค์พระธาตุยาคูนะครับได้ร่วมกัน สร้างนะครับธุงมาถวายแด่องค์พระธาตุยาคู นะครับซึ่งณวันนี้ทางจังหวัดกาฬสินธุ์เองนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องเราได้มีการเชิญชวน ประชาสัมพันธ์นะครับส่วนราชการพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาให้ร่วมกันนะครับสร้างธุงมาถวายนะครับซึ่งในส่วนธุงที่ถวายนั้น มีทั้งในส่วนที่ถ้าท่านมีฝีไม้ลายมือท่านอาจจะทำมาเองแต่ก็รูปลักษณ์ก็จะต้องเหมือนกันกับที่ เรา มีแบบของเราอยู่นะครับก็คือเป็นธุง ลำต้นสูงแล้วก็เป็นช่อ ห้อยลงมาเป็นห้อยระยะสอง สองช่อต่อหนึ่งธุง นะครับหรือถ้าจะจัดจ้าง นะครับทางพี่น้องรอบๆนะครับหรือพื้นที่ของอำเภอกำมะลาไสยซึ่งมีอาชีพในเรื่องของการทำธุงถวายองค์พระธาตุอยู่เป็นประจำทุกปีเนี่ยนะครับเราก็มีรับสั่งจองนะครับทำเพื่อถวายในราคาต้นธุงละ สองพันห้าร้อย บาท นะครับและในปีนี้นะครับสำหรับธุงที่จะนำมาถวายองค์พระธาตุนั้นมีเป้าหมายอยู่ที่ หกร้อย กว่าธุง นะครับซึ่งก็ถือว่าเต็มลานหน้าองค์พระธาตุหรือเราเรียกว่าเมื่อรวมกันแล้วเราเรียกว่า ทะเลธุง นะครับซึ่งจะมีความสวยงามโดดเด่นปีนี้อาจจะมีลักษณะพิเศษเนื่องจากว่าผมเองและคณะกรรมการจัดงานเนี่ยเราได้มีการเชิญชวน นะครับพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาในองค์พระธาตุ ได้ สร้างธุงนะครับทำธุง นะครับ ถวายองค์พระธาตุ นะครับดังนั้น ธุงในปีนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะของผู้นำมาถวายนะครับหรือผู้ว่าจ้างในการทำธุงมาถวาย นะครับทั้งในส่วนที่ถ้าถวาย นะครับธุงโดยใช้สีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะใช้ธุงสีเหลืองทั้งสองช่อ หรือจะเป็นธุงที่เราถวายเป็นราชสักการะแด่ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีก็จะเป็นธุงสีม่วง นะครับ ซึ่งจะในบริเวณทะเลธุงก็จะเป็น เลขสิบนั่นก็คือสีเหลืองก็คือเลขหนึ่ง นะครับเลขศูนย์แล้วก็รอบๆก็จะเป็นสีม่วง นะครับส่วนรอบนอกไปกว่านั้นก็คงจะเป็น สีประจำวันเกิด นะครับหรือ ท่านจะชอบสีไหนอย่างไรก็แจ้งบอกกล่าว สั่งทำนะครับนำมาถวายได้ผมเกิดวันศุกร์ผมก็สั่งธุงสีฟ้า ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัด เกิดวันจันทร์ก็เสริมสั่งธุงสีเหลืองนะครับแล้วก็จัดรูปแบบที่สวยงามนะครับโดยมีเลขสิบอยู่ตรงกลางอ้อมล้อมด้วยสีม่วงและก็ล้อมรอบด้วยสีประจำวันเกิดของพวกเราท่านใดเกิดวันไหนท่านก็สั่งสีนั้นนะครับมาเป็นหนึ่งในทะเลธุงที่จะเกิดขึ้นบริเวณลานหน้าองค์พระธาตุยาคูของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นประการแรกจะเป็นหัวใจสำคัญคู่กับ ประเพณีการเวียนเทียนรอบองค์พระธาตุประเพณีการตักบาตร พระสงฆ์เจ็ดสิบสองรูปนะครับซึ่ง ในงานที่จะมีขึ้นในช่วงดังกล่าวเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะครับภายในงานก็จะมีกิจกรรม มีแสงสีเสียงมีการขายสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ของเด่นของดังหรือโอท็อปของแต่ละอำเภอนะครับแล้วก็มีสินค้าราคาถูกต่างๆนะครับแล้วก็ มีมุมถ่ายรูปสวยๆกับทะเลธุงกับองค์พระธาตุนะครับทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็คงจะอยู่ในช่วงงานวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับฝากเรียนเชิญเชิญชวนทั้งในส่วนของการถวายธุงสร้างบุญกุศล ให้เกิดขึ้นกับตัวเองและครอบครัว ฝากสื่อสารประชาสัมพันธ์เชิญชวนมาสักการะองค์พระธาตุในช่วงวันมาฆบูชา มาเที่ยวชมงานมาถ่ายรูป มาแชะมาแชร์ นะครับ ตัวท่าน ทั้งหล่อทั้งสวยกับทะเลธุงของเรานะครับมาจับจ่ายซื้อหาผลผลิตผลิตภัณฑ์โอท็อปในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งในส่วนนี้ เราจะ นำมาจำหน่ายนะครับอย่างครอบคลุมในทุก ประเภทสินค้าโอท็อปนะครับและที่สำคัญกลับมาแล้วมาแล้วกลับไปท่านก็จะได้บุญกุศลกลับไปด้วย สำหรับธุงที่ท่านถวายนะครับแด่องค์พระธาตุก็จะนำมาปักเป็นทะเลธุงอย่างที่เรียนไปแล้วและเมื่อจบงานนะครับธุงของท่านท่านประสงค์จะถวายพระธาตุต่อหรือท่านประสงค์จะนำไป สักการะบูชาหรือไปแขวนไว้ที่บ้านพักนั่นคือธุงของท่านก็จะเป็นมงคล อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับทั้งหลายทั้งมวลนั้นก็คงจะอยู่ในงาน มาฆบูรณมีบูชา ทะเลธุงอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งจะมีขึ้นในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ณโบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางตำบลหนองแปน อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือจุดที่ผมนะครับและท่านประชาสัมพันธ์พวกเรายืนกันอยู่ณตรงนี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ มารับบุญกุศล มาเที่ยวชมของดีของเด่นของดังและมารับความสุขด้วยกันนะครับผมในฐานะผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ขอเชิญชวน นะครับท่านทั้งหลายได้มารับบุญด้วยกันมาเที่ยวงานนะครับสำหรับ ท่านที่ มีจิตอันเป็นกุศลที่จะสร้างนะครับหรือสักการะโดยนำธุงมาบูชาแด่องค์พระธาตุนะครับและก็ ไม่สามารถที่จะ ทำเองว่างั้นพูดง่ายๆว่าคือไม่สามารถจะทำเองสามารถสั่งนะครับให้ พื้นที่สามารถดำเนินการจัดทำ ธุงมาถวายให้ท่านได้เนี่ยนะครับโดยสามารถสั่งจองสั่งทำได้ที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด กาฬสินธุ์นะครับและก็ ที่ทำการปกครองอำเภอนะครับบริเวณที่ว่าการอำเภอทั้งสิบแปดอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่ง ทั้งสิบแปดอำเภอสามารถที่จะ ดำเนินการในการสั่ง นะครับจัดทำธุงถวายองค์พระธาตุยาคูให้กับท่านได้อย่างแน่นอนครับ